การสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณชัยเกษม นิติสิริ โดยสรยุทธ สุทัศนจินดา ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ สุขภาพฟื้นตัวเต็มที่ ชัยเกษมเผยว่าเคยเจ็บป่วยจนมีอาการสโตรก แต่ตอนนี้กลับมาแข็งแรงแล้วสามารถเล่นกอล์ฟได้เป็นปกติ พร้อมยืนยันว่าสุขภาพไม่เป็นอุปสรรคในการทำงาน ยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการ แม้จะมีข่าวลือแต่ยังไม่เคยได้รับการติดต่อจากแกนนำพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ เขาย้ำว่าหากได้รับข้อเสนอที่ชัดเจนพร้อมพิจารณาแต่ไม่ใช่คนเสนอตัวเองก่อน ลั่น อาจมีอัศวินขี่ม้าขาว ใช้คำเปรียบเปรยน่าสนใจว่าอาจมีบุคคลใหม่ อัศวินขี่ม้าขาวก้าวเข้ามาเป็นนายกได้เช่นกัน แต่ต้องมาจากกระบวนการและตกลงร่วมกันไม่ใช่แค่พูดลอยๆ พร้อมรับผิดชอบหากมีข้อสรุปชัดเจน เขาบอกว่าถ้าได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ถูกเสนอและมีขอบเขตความรับผิดชอบชัดเจนเขาพร้อมทำงาน แต่ถ้าไม่มีความชัดเจนก็ไม่อยากเร่งรีบ ข้อเสนอเรื่องนโยบายการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ เมื่อถูกถามว่าจะสนับสนุนนโยบายยุบสภาหรือแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่เขาระบุว่าต้องดูว่าข้อเสนอนั้นมาจากมติพรรคหรือไม่และต้องมีความชัดเจนก่อน